สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับคลิปดีๆมีสาระจากช่องติวฟรีกับพี่ไอเดียอีกครั้งนะคะ วันนี้นะคะกลับมาเจอกันในแบบฝึกหัดป สี่ ค่ะ หน้าที่ สี่สิบสาม แต่วันนี้ไม่ใช่แบบฝึกหัดจะเป็นแบบทดสอบท้ายบทนะคะ ก่อนที่เราจะไปขึ้นในบทที่สี่ เราก็จะต้องมาจบบทที่สาม ด้วยการทำแบบทดสอบกันก่อนนะคะ โอเค มาดูกันที่ข้อที่หนึ่งถึงสามค่ะ หนึ่งถึงสาม ไม่หาว่าข้อใดเป็นคำเป็นถามว่าคำเป็นคืออะไร คำเป็นใช่ไหมคะ มันจะแบ่งออกเป็นสองวิธีการดู หนึ่งเลย ถ้าเรามีเจอตัวสะกดให้น้องๆมองหามาตราตัวสะกดนมยวง ทุกคนน่าจะรู้จักมาตราตัวสะกดกันแล้ว เพราะฉะนั้นพี่จะขอไม่ทวนนะคะ เราจะเรียกว่านมยวงค่ะ คำเป็นคือนมยวงคือแม่อะไร แม่กล แม่กลม แม่เกย แม่เกล แล้วก็แม่กงนะคะ คำไหนก็ตามที่ลงท้ายด้วยตัวสะกดในห้าแม่เนี้ยจะถือว่าเป็นคำเป็น หรือเอาพี่แล้วถ้ามันไม่มีตัวสะกดล่ะ ถ้าไม่มีตัวสะกดนะคะ ให้ดูว่ามันเป็นสระเสียงยาวนะคะ สระเสียงยาว สระเสียงยาวคืออะไรล่ะ ก็จะเป็นพวกสระอา สระอี สระอู ใช่ไหม ถ้าเป็นสระอะ อย่างเงี้ยเขาเรียกสระเสียงสั้น แต่ถ้าเป็นสระอา เขาเรียกสระเสียงยาวนะคะ R E U A O O E เอีย เอือ อัว อะไรพวกเนี้ยนะคะ เสียงยาวแบบนี้เห็นไหมโอเคมาเรามาลองดูทีละข้อดีกว่าเนาะ อ่ะ ข้อแรกข้อกอไก่นะคะ กินใช่ไหมกออีนอกิน อันนี้มันมีตัวสะกดค่ะ เพราะฉะนั้นดูง่ายมาก กิน สะกดด้วยนอหนูนอหนูแม่ แม่กลค่ะ แน่นอนวงไว้เลยนะคะ เห็นไหม จบแล้วเนี่ยนะคะ ลักษณะคำเป็น ต่อมามาดูขอไข่ก่อน กรอบ กรอบ กรออบอบอใบไม้สะกด บอใบไม้ได้อยู่ในแม่กล แม่กลม แม่เกย แม่โกแม่กงไหมคะ ไม่ บอใบไม้อยู่ในแม่ไหน บอใบไม้อยู่ในแม่กบใช่ไหมคะ แม่กบไม่ใช่ค่ะ กาทิ้งไม่เอาไม่เอา ต่อมา อ้าว ข้ององูไม่มีตัวสะกดค่ะ แต่มันเป็นสระอะไร สระเอะกับสระอะ เสียงสั้นไหม เอะอะ เสียงสั้นนะคะ อันนี้เป็นสระเสียงสั้นนะ อ่ะ สระสั้นเขียนว่าสั้นคำเดียวนะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ สระเสียงสั้นนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ใช่คำเป็นจะเป็นอีกคำหนึ่งคืออะไร เดี๋ยวรอดู ต่อมาคำว่ากัดค่ะ กัดสะกดด้วยดอเด็ก ดอเด็กอยู่ในแม่ไหน ดอเด็กอยู่ในแม่กดใช่ไหมคะ แม่กดเนี่ย กดที่มันเป็นกดแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นไม่ได้อยู่ในแม่นมยวงตัดทิ้งไปนะคะ คำที่เป็นคำเป็นในข้อที่หนึ่งค่ะ คือข้อกอไก่กินเนาะ ต่อมาข้อที่สองนะคะ กอไก่เขาบอกว่าคำว่าอะไร ปด ปอโอดอปด ปด สะกดด้วยดอเด็กเป็นแม่กด เป็นคำไม่ใช่คำเป็นนะคะ ต่อมาปรับค่ะปรับ เห็นไหม บอใบไม้สะกดอีกแล้วอยู่ในแม่กบใช่ไหม แปลว่าไม่ใช่คำเป็นค่ะ ลงมาดูคำนี้อะไรสะกดอ่ะ ตัวสะกดของคำนี้จะเป็นอะไรไม่ได้เลยนอกจากชอช้าง จะเป็นยอหญิงก็ไม่ได้นะคะ ยอหญิงเนี่ยไม่ใช่ตัวสะกดนะ มันคือตัวการันอยู่ข้างหลังนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาอ่านไม่ได้เกี่ยวกับหลักการออกเสียงตัวสะกดใดๆทั้งสิ้นนะคะ จะเป็นรอเรือก็ไม่ได้ เพราะว่ามันควบอยู่กับพยัญชนะต้นนะคะ นี่ เพราะฉะนั้นตัวสะกดของเราในข้อนี้ก็คือชอช้าง ชอช้างอยู่ในแม่ไหน ชอช้างอยู่ในแม่กดค่ะ แม่กดไม่ได้อยู่ในแม่นมยวง เพราะฉะนั้นไม่ใช่คำเป็น ตัดทิ้งไป ต่อมาเหลือคอควาย คอควายค่ะสะกดด้วยมอม้า มอม้าอยู่ในแม่ไหน แม่กลมไง เพราะฉะนั้นนะคะ ข้อที่สองคำที่เป็นคำเป็นคือคำว่าปุ่มนั่นเอง ต่อมานะคะ ข้อที่สามเขาให้มาสองคำเลย แล้วก็ไปดูทีละคำนะคะ ทีละข้อเลยมากอไก่ค่ะคำว่าคำว่านาค นาคสะกดด้วยคอควาย ส่วนบุกสะกดด้วยกอไก่ สองคำนี้เป็นตัวสะกดที่อยู่ในแม่ อยู่ในแม่กกค่ะ แม่กกเนาะ เพราะฉะนั้นอันนี้ไม่ใช่นะ ปึ๊บปึ๊บกาทิ้งนะคะ ไม่เอานะ ต่อมาลำไย ลำไย เอ๊ะ ลำไย ไม่มีตัวสะกดใช่ไหม เป็นสระเสียงยาวไหม สระอำสระไอ ใช่นะคะ อาติ๊กถูกไว้ ต่อมาหิว หิว หออีวอหิว สะกดด้วยวอแหวนอยู่ในแม่เกิลแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพราะฉะนั้นเอาข้อนี้แหละนะคะ วงไว้ ต่อมาประกาศ ประเป็นยังไง สระอะ สระเสียงสั้นใช่ไหม กาดนะคะ สอสลาอยู่ในแม่ แม่กดค่ะ รับล่ะ รับก็แม่กบบอใบไม้ เพราะฉะนั้นข้อนี้ไม่ใช่กาทิ้ง ข้ององูค่ะ อพยพ พอพานสะกดอยู่ในแม่กบ คำว่าโอด โอด สระโอ เป็นสระเสียงยาวไหมใช่ แต่ว่าสะกดด้วยดอเด็กค่ะ นี่ ถ้าเจอสระเสียงยาวให้เราดูตัวสะกด ยังไงก็ตามต้องดูตัวสะกดไว้ก่อนนะคะ ถ้าไม่มีตัวสะกดค่อยไปดูสระนะ ในกรณีนี้มันมีตัวสะกด เพราะฉะนั้นก็ดูว่าโอดสะกดด้วยอะไร ดอเด็กแม่กด เพราะฉะนั้นนี้ไม่ใช่คำเป็นตัดทิ้งนะคะ โอเค เพราะฉะนั้นข้อที่สามนะคะ ข้อที่สามเนี่ยข้อที่เป็นคำเป็นก็คือข้อขอไข่นั่นเองคำว่าลำไยแล้วก็คำว่าหิว ต่อมาเมื่อกี้มีคำเป็นคราวนี้มีคำตายนะคะ เราจะมาดูลักษณะคำตายกัน คำเป็นเขาจะเป็นยังไงนะ จะผสมด้วยแม่นมยวง ส่วนคำตายค่ะจะผสมด้วย จะสะกดไม่ใช่ผสม จะสะกดด้วยแม่กบฏ คืออะไรบ้าง แม่กบฏก็คือแม่กก แม่กกเนาะ แม่กก แม่กบ แล้วก็แม่กดนั่นเองนะคะ ในกรณีที่ไม่มีตัวสะกดล่ะ ก็จะเป็นสระเสียงสั้นนะคะ อายุสั้นก็เลยตายใช่ไหม ใช่นะคะ โอเค ต่อมา ลองมาดูกันดีกว่า ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ มาดูกันที่ข้อสี่ ข้อสี่นะคะนอหนูเหมือนกันหมดอ่าไม่ต้องสนใจค่ะ ไปสนใจพยัญชนะตัวสะกดนะนอหนูเป็นพยัญชนะต้น ไม่ใช่สิ่งที่เราต้องพิจารณา สิ่งที่เราต้องพิจารณาคือตัวข้างหลังเหล่านี้ค่ะ ที่พี่ไฮไลท์ไว้เลย ปืดปืดปืด พวกนี้ต่างหากที่เราต้องดูนะคะอะดูอันแรก นานใช่ไหมนานสะกดด้วยนอหนู สะกดด้วยนอหนูอยู่ในแม่กลใช่ไหมคะ เออ อยู่ในแม่กลแปลว่าเป็นคำเป็น ไม่ใช่กาทิ้งออกไป ยอยักษ์อยู่ในแม่เกยแปลว่าเป็นคำเป็นค่ะตัดกาทิ้งนมยวงนมยวงท่องไว้ ต่อมางองูอยู่ในแม่กง แม่กง อยู่ในคำเป็นกาทิ้ง ต่อมาคำว่านกค่ะนก นกกอไก่สะกดกอไก่อยู่ในมาตราแม่อะไรเอ่ย แม่กกใช่ไหมคะ แม่กกเข้าข่ายกบฏไหม ใช่นี่ไงกบฏนะคะ โอเคนะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบงองู ต่อมาข้อที่ห้าค่ะ ข้อที่ห้าก็คือตืดๆมีคำว่ามัวคำว่ามัดคำว่าแมวคำว่าทำไม เหมือนเดิมไม่ต้องไปสนใจเขาว่าเขาจะขึ้นต้นด้วยมอม้าหรืออะไรก็ตาม ให้ดูที่สระกับตัวสะกดเป็นหลักใช่ไหม สระของเขาอันนี้มัวมออัวมัวสระอัวสระเสียงยาวสระเสียงยาวแปลว่าเป็นคำเป็นนะคะ ตอนนี้เราหาคำตายอยู่อย่าลืมโจทย์ว่าข้อใดเป็นคำตาย เราไม่ได้หาคำเป็นนะคะ เพราะฉะนั้นคำว่ามัวตัดทิ้งเราไม่เอา ต่อมาคำว่ามัด ดอเด็กสะกดค่ะรอบนี้ มออะดอมัด ดอเด็กอยู่ในแม่กดอยู่ในแม่กดใช่ไหม เพราะฉะนั้นข้อนี้เป็นไงคะ ใช่ ข้อนี้แหละคือคำตายเอาวงไว้เลย ต่อมาลงมาดูก่อน ทำไมสระอำกับสระไอเป็นไงคะ สระเสียงยาวทั้งคู่ค่ะตัดทิ้งไม่เอา อันนี้จะเป็นคำเป็นเนาะ ต่อมานะคะคำว่าแมว แมวสะกดด้วยวอแหวน วอแหวนอยู่ในแม่เกิลแม่เกิลเป็นคำเป็นไม่ใช่คำตายตัดทิ้ง โอเคนะ ข้อห้าต่อขอไข่นะคะ ต่อมาข้อหก ข้อหกมาดูกอไก่กันคำว่ารูปค่ะรูป รูปสะกดด้วยบอใบไม้เป็นแม่กบใช่ โบกรถโบกสะกดด้วยกอไก่อยู่ในแม่กบอ่ารถถอถุงถอถุงอยู่ในแม่อะไรแม่กดนะคะโอเค เพราะฉะนั้นอันนี้มาครบเลยนะคะ แม่กบฏมาครบเลย เพราะฉะนั้นวงไว้ค่ะ ต่อมาลงมาดูก่อนขอคอขอกับคอแล้วก็งอนะคะ ข้อขอไข่สังสรรค์คำว่าสังเห็นไหมสะกดด้วยงองูเนี่ยมันเป็นคำคำเป็นนะคะ หรือแม้กระทั่งใจดีเนี่ยใจดีก็เป็นคำเป็นนะคะ เพราะฉะนั้นไม่เอา กลางวันสะกดด้วยงองูเป็นไงคำเป็นไหมเป็นวันล่ะ ใช่ใบเตยล่ะ ใช่หมดเลยนะคะคำเป็นหมดเลย ต่อมา ข้ององู นมนาน นมสะกดด้วยมอม้าเป็นคำเป็น นานคำเป็นทำธรรมดาเนี่ยทำมอม้าสะกดเห็นไหมเป็นแม่กลมนะคะ แล้วก็คำว่าดา ดออาดาสระอาสระเสียง ยาว เพราะฉะนั้นนี่ก็คำเป็น นี่ อันที่ไม่ใช่คำเป็นนะคะ ที่มันเป็นคำตายก็คือข้อกอไก่นั่นเองนะคะคำว่ารูปกับคำว่าโบกรถ โอเค ต่อมานะคะ ข้อใดเขียนถูกต้อง ข้อใดเขียนถูกต้องอ่ะดูกอไก่อันแรกนะคะเสื้อเชิ้ต เสื้อเชิ้ตเสื้อถูกแล้วแต่ว่าเชิ้ตเชิ้ตเป็นไงใช้ไม้ตรีไหมไม่ใช่นะคะเชิ้ตไม่ได้ใช้ไม้ตรีเชิ้ตจะต้องเขียนแบบนี้เชิ้ตที่ถูกต้องนะคะเชิ้ตที่ถูกต้องคือใช้ไม้โทปึ๊บแบบนี้เพราะฉะนั้นข้อกอไก่ไม่ถูกต้องต่อมามาดูข้อขอไข่ไปนะคะ ไปนะคะนะกับคะเสียงสูงก็จริงแต่ถามว่าจำเป็นต้องใส่ไหมไม่นะคะคำว่านะคะเขียนยังไงนออะนะคออะ คะอย่างนี้เลยนะคะไปนะคะลานะคะสวัสดีนะคะอะไรก็ว่าไปใช่ไหมคะ นะคะไม่มีไม้เอกนะ ต่อมาสมุดโน้ต สมุดโน้ตอะไรผิดโน้ตผิดนะคะโน้ตโน้ตเป็นยังไงโน้ตต้องใช้ไม้ โท นะคะใช้ไม้โทไม่ใช้ไม้ตรีนะคะปืบปืบตัดทิ้งไปเลยเหลือข้อคอควายคอควายบอกสวัสดีค่ะใช่ไหมค่ะค่ะใช้ไม้เอกนะคะถูกต้องถ้าออกเสียงว่าค่ะเราจะใส่ไม้เอกแต่ถ้าออกเสียงว่าคะเราจะไม่ใส่ไม้เอกคออะคะเห็นไหมเวลาเราสะกดอะถ้าเป็นคออะคะแล้วก็ไม้เอกค่ะ โอเคนะคะดังนั้นข้อนี้ตอบคอควายนั่นเอง ต่อมาค่ะขึ้นมาดูข้อแปด ข้อแปดเขาถามว่าข้อใดมีเสียงวรรณยุกต์ต่างจากพวกนะคะหาข้อที่มันต่างจากพวกนะเพราะว่าข้ออื่นเนี่ยเขาจะเสียงเหมือนกันหมดเลยแต่มันจะมีอยู่ข้อหนึ่งเนี่ยแหละนะคะที่จะเป็นเสียงวรรณยุกต์ต่างจากพวกเสียงวรรณยุกต์ทั้งห้าเสียงนะคะยังจำได้กันอยู่ไหม อา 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 นั่นแหละนะคะโอเคมาดูข้อกอไก่กันก่อนนะคะเจ็บปวดคำว่าเจ็บเสียงอะไรไหนลองพันดูเจ็บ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 อยู่ที่นิ้วชี้ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเป็นเสียงเอก คำว่าปวดทีนี้ปวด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  ปวดอยู่ที่นิ้วชี้ก็เป็นเสียงเอกเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นคำนี้เสียง เสียงเอกนะคะเสียงเอก อันต่อมาข้อที่สองลำคลองลออำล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 ำอยู่นิ้วโป้งเป็นสามัญนะคะคลองละคลอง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  คลอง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 ก็อยู่ที่นิ้วโป้งเหมือนกันเพราะฉะนั้นข้อขอไข่อันนี้เป็นเสียงสามัญตอนนี้เรามีสองเสียงเราจะต้องหาอีกสองคำนะคะว่าอันไหนจะเป็นเอกหรือจะเป็นสามัญนะคะถ้าสมมุติคำอื่นเป็นสามัญเราก็ตอบกอไก่ได้เลยว่าข้อนี้ผิดนะคะเสียงต่างจากพวกแต่ถ้าคำคอควายเนี่ยเป็นเสียงเอกเราก็ตอบขอไข่ได้เลยนะคะเอามาลองดูกันอดอยาก อโอดออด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  อดมันอยู่นิ้วชี้ใช่ไหมคะเป็นเสียงเอกค่ะต่อมาอยาก ยากอยากยากยากอยากยากอยากอยู่นิ้วชี้ก็เป็น ก็เป็นเสียงเอกเหมือนเดิมนะคะ เป็นเสียงเอกนะ เป็นไง ได้หรือยังว่าคำไหน ข้อที่น่าจะเป็นก็คำตอบของเราก็คือข้อขอไข่ใช่ไหมคะ แต่ว่าเพื่อความแน่ใจไปดูงองูก่อน เกาเก่าเก้าเก้าเก่าเกาเก่าเก่าแน่นอนเป็นไม้เอกก็เสียงเอกนะคะ ไม่ใหม่ไม่ไม้ไหมไม่ใหม่ไม่ไม้ไหมก็เป็นเสียง เอกนะคะ เพราะฉะนั้นคอควายงองูก็เสียงเอกกอไก่ก็เสียงเอก แต่ข้อที่เสียงวรรณยุกต์ต่างจากพวกเนี่ยนะคะ ก็คือข้อขอไข่ เพราะว่ามันเป็นเสียงสามัญนั่นเอง ต่อมา เสื้อเชิ้ตเขายังวนอยู่ที่เสื้อเชิ้ตนะคะ เสื้อเชิ้ตเนี่ยถามว่ามีเสียงวรรณยุกต์ใด รูปวรรณยุกต์ไม่ถาม เพราะเรารู้อยู่แล้วว่ามันคือรูปไม้โททั้งคู่ แต่ถามว่ามันคือเสียงวรรณยุกต์ใดอ่ะเราลองมาดูกัน เสื้อเชิ้ต เสื้อเสือ เสื้อเสือ เสือ เสื้อ เสือ เสื้อ ใช่ไหม เสื้อ เสือ เสือ นะคะ ต่อมาเชิ้ตล่ะ เชิ้ต เชิด เฉิด เชิด เชิด เฉิด เชิด เฉิด เชิด เชิด ใช่ไหมคะ เชิ้ต เสียงตรี ก็จะไปหาดูว่าเสียงวรรณยุกต์โทแล้วค่อยตรีนะ โทแล้วค่อยตรี เพราะว่าเสื้อก่อนเชิ้ต อันไหนคือโทแล้วค่อยตรี อันนี้โทโทถูกไหมไม่ถูก อันนี้ตรีตรีถูกไหมไม่ถูก อันนี้ตรีโทก็ไม่ถูก มันต้องเป็นโทตรีข้ององูนั่นเองนะคะ ข้อที่เก้า ต่อมาสุดท้าย ข้อที่สิบ ถ้าต้องการอ่านข่าวสารบทความเรื่องราวเกี่ยวกับวงการบันเทิง อ่ะ เอาง่ายๆ อ่านเกี่ยวกับ วงการบันเทิง วงการบันเทิงต้องเป็นหนังสือแบบไหน ควรอ่านหนังสือประเภทใด วงการบันเทิงเราจะมาอ่านนิตยสารการกฎหมายการเมืองการปกครองไหม ไม่ใช่ เราจะมาอ่านวิชาสังคมศึกษาไหม เฮ้ย เกี่ยวกับบันเทิง วงการบันเทิงเป็นสังคมชนิดหนึ่งก็ไม่ใช่นะคะ หรือว่าเราจะอ่านหนังสือพิมพ์รายวัน ใช่หรือไม่ เอ๊ะ ก็อาจจะเอาวางไว้ก่อน ตึ๊ดปึ๊บ หรือจะเป็นนิตยสารซุบซิบดารา ข้อที่สี่ ซุบซิบดาราถามว่าใช่ไหม ไม่ใช่นะคะ ซุบซิบดาราเขาไม่ได้ทำออกมาเพื่อเป็นข่าวสารหรือว่าบทความ เขาออกมาเพื่ออะไรก็ไม่รู้ใช่ไหม แต่ว่าที่มันจะเป็นบทความนะคะ แล้วเป็นข่าวสารไง ข่าวสารด้วยเนี่ยนะคะ ก็ควรที่จะเป็นหนังสือพิมพ์รายวันมากกว่านะคะ อะไรก็ตามถ้าจะติดตามข่าวสาร นะคะ เกี่ยวกับวงการอะไรก็ตามอ่านหนังสือพิมพ์ค่ะ แน่นอนได้ครบทุกวงการนะคะ ไม่ว่าจะวงการไหนก็ตามอ่านได้หมดเลยนะคะ โอเค สำหรับวันนี้ในหน้าที่ สี่สิบสาม ก็มีเท่านี้ค่ะ ไว้เจอกันใหม่บทหน้าบทที่สี่ หน้าที่ สี่สิบสี่ นะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย